สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะว่างบ 100 บาทซื้ออะไรได้บ้างนะคะ ลูกอมกิโลละ 360 กิโลละ 360 น่ากินไหม กิโลละ 360 ลูกอมขนม ซื้อไหมคะ กิโลละ 360 อร่อยนะ แพงด้วย มีช้อนตัก มีถุงใส่ อร่อยด้วยแพงด้วย Oops. ลูกอมถุงละ 60 บาท แพงหรือถูก ถุงละ 60 บาท ขนมอันนี้ราคาถูกสุดละ ถุงละประมาณ 70 บาท ดูถั่วลิสงเลย ถั่วลิสง 40 กรัม 60 บาทจ้า คั่วเกลือ มันฝรั่งถุงละ 120 บาทนะจ๊ะ เสื้อกันฝนจ้ะ 30 บาท ได้อยู่นะ 30 น้ำอัดลมก็ประมาณขวดละ 110 บาท อุ๊ย แพงนะ แพงไหมจ๊ะ ขวดละ 110 ขวดไม่ใหญ่ มาม่าถ้วยละ 30 อันเนี้ยถูกสุดเลยนะ ถูกด้วย ไม่อร่อยด้วย เจอแล้วจ้าน้ำปลา น้ำปลาขวดเล็กๆนะจ๊ะ ขวดละ 70 จ้า ซื้อไหมจ๊ะ ขวดละ 70 พริกเจียวจ้ะ พริกใส่ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ เจียวกับน้ำมันเฉยๆ 200 จ้า สนใจไหมจ๊ะ 200